มีคนจะมาขอโทษคุณ ดูสิเขาคนนี้ ทำไมเขาถึงต้องมาขอโทษคุณ เขาขอโทษคุณเรื่องอะไร เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คนคนนี้จะมาขอโทษคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ เขามาขอโทษคุณเรื่องอะไร 5 ใบนะ มีคนจะมาขอโทษคุณ ทำไมคนคนนี้ ถึงต้องมาขอโทษคุณ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ Queen of Pentacles คุณคิดมาก คุณอ่อนไหว คุณคิดเยอะมากๆ เวลานี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เวลานี้คุณคิดมาก Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตากองล้อนำโชค คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกัน กองล้อแห่งชีวิต กองล้อแห่งโชคชะตา วาสนาของคุณต้องได้กลับมาเจอกันอีกอย่างแน่นอน Wheel of Fortune The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพ ท่านรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ของคุณ กับเขาคนนั้น The Hierophant คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้เขา ทำให้คุณเสียใจเขาทำให้คุณผิดหวัง เขาได้เดินจากคุณไป คนคนนี้คนเก่าๆคุณเองณเวลานี้เขาอยากกลับมาหาคุณ <coughs> เขาอยากกลับมาขอโทษคุณ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ เขาอยากจะมาดูแลคุณ คนคนนี้อยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณ คุณคิดมาก คุณคิดเยอะ เวลานี้ เขาอยากกลับมาขอโทษคุณนะ คนที่ทำผิดกับคุณ คนคนนี้ คนเก่าๆของคุณนั่นเอง เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ <coughs> กับเรื่องราวที่ผ่านมา คนคนนี้ เขาไม่เคยลืม กับคุณ ที่ผ่านมา คนคนนี้ The Hermit บางครั้งถึงแม้ว่าเขาอยากอยู่คนเดียว เขาอยากอยู่แบบสันโดษ แต่ในใจของเขาก็ยังคิดถึงคุณ เขาไม่เคยลืมคุณนะคนนี้ คนที่เคยทำผิดคุณ เขาอยากจะกลับมาขอโทษคุณกับเรื่องราวที่ผ่านมา เขาได้บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เรามาขยายไพ่กันนะ เขาเพ้อฝันถึงคุณเขาจินตนาการถึงคุณมากมายคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน จากการที่เขาเดินจากคุณไปจากการที่เขาทิ้งคุณไปเขาคิดมากเขาคิดเยอะไม่มีวันไหนที่เขามีความสุขเลยคนคนนี้เขาคิดมากตลอด เขาคิดมากตลอดเวลาคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ทั้ง ที่เขาเคยเดินจากคุณไปทั้งที่เขาหันหลังคุณไป แต่ณเวลานี้เขาอยากกลับมาขอโทษคุณที่เขาทำผิดกับคุณคนคนนี้เขาคิดมากเขาคิดเยอะต่างๆนานา เขา เสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมากับที่ทำกับคุณคนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่าอยู่ได้ตัวเองเขาอยากกลับมาขอโทษคุณนะเขาเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาคนคนนี้ นะเขาอยากกลับมาขอโทษคุณเขาอยากจะมาดูแลคุณเขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำไม่ดีกับคุณเขาทบทวนแล้วต่างๆนานาเขาอยากกลับมาขอโทษคุณนะตรงนี้เขามีความเสียใจมากมายที่ทำกับคุณคนคนนี้เขาอยากกลับมาขอโทษคุณนะ